ใครที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลย ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน Wheel of Fortune นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Star พลังงานของคนราศีกุม The Tower พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Moon พลังงานของคนราศีมีน แล้วก็ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะ คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมา ราศีกุมอยู่ในธาตุลมเนาะ แล้วก็ราศีมีนอยู่ในธาตุน้ำนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพึ่งพาใครนะคะ ไม่ไว้ใจใคร ทำอะไรคนเดียว เป็นคนที่มีความหวังมองโลกในแง่ดี แม้ว่าจะพบเจอเรื่องราวที่ผิดหวังเสียใจทำร้ายหัวใจคุณ หรือว่าภายในใจจะรู้สึกเศร้ารู้สึกเหงา มีความไม่แน่ใจ มีความลังเลสงสัยยังไงก็ตามนะคะ คุณก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ยังคงพร้อมที่จะสู้ต่อยังคงสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้นะคะ Wheel of Fortune เนาะ เข้าใจวัฏจักรของชีวิต เข้าใจเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาที่ต้องพบเจอ มีวันที่ร้ายก็ต้องมีวันที่ดีนะคะ วันเวลาผ่านไปแต่ละวันนะคะ ก็เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เข้ามานั่นเองนะคะ Wheel of Fortune เนาะ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ มีขึ้นมีลง มีลงแล้วก็มีขึ้น ไม่มีอะไรที่จะอยู่ตลอดไปนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะว่าใครคือคนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลยนะคะ ขอพลังงานของคนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลยหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจได้เลย เขาเป็นใครหกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันแล้วนะคะ พลังงานของการขอโทษการขออภัยนะคะ เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ที่ขึ้นมา พลังงานของเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่ารู้จักคุณแล้วมีปัญหา มีประเด็น มีการทะเลาะกัน มีการไม่เข้าใจกัน อยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากขออภัย ยังไม่ไปไหนนะคะ เจ็ดเหรียญ ยังอยู่ที่เดิมนะคะ รอคอยคนคนเดิม แล้วก็ก้าวไม้คนที่สำคัญที่สุด ไม่เคยถอดใจอยากไปต่อ เด็กถือดาบตามมองตามส่องตามห่วงใยอยู่นะคะ ยังลืมไม่ลง ยังลืมไม่ได้ ไม่เคยเลยสักวันที่จะลืมคุณนั่นเอง แล้วก็ไม่ว่าจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันยังไง คนที่สำคัญที่สุดในใจเขา ก็ยังเป็นคุณเหมือนเดิมนะคะ ก้าวไม้คนที่สำคัญที่สุดก็คือคุณ แล้วก็ยังไม่ถอดใจยังไม่หมดใจจากคุณ ยังคงคิดถึงคุณอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกนะคะ คนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจได้ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เดทนะคะ การจบสิ้น The Hermit การอยู่คนเดียวนะคะ หนึ่งไม้การเริ่มต้นใหม่ เจ็ดถ้วยความคิดถึงการฟุ้งซ่าน หาทาง วิธีการ หนทาง คิดหาแผนการก็ได้นะคะ สามเหรียญ หันหน้ามาปรับความเข้าใจนะคะ การคืนดี จบสิ้นเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน จบสิ้นเรื่องที่ทะเลาะกันก็ได้นะคะ หาหนทางหาวิธีการให้พื้นที่กันและกัน ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเงียบ เงียบเพื่อศึกษา เงียบเพื่อเรียนรู้ เงียบเพื่อให้รู้ใจตัวเอง หรือว่าคิดหาทางนะคะ ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น หนึ่งไม้เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ติดต่อมาก็ได้เนาะ อยากให้ความสัมพันธ์มันงอกงามขึ้นใหม่นั่นเองนะคะ คิดหาแผนการหรือว่าคิดถึงจริงๆ คิดถึงมากๆแล้วนั่นเอง สามเหรียญพูดคุยปรับความเข้าใจหันหน้ามาพูดคุยกันนะคะ หรือหากว่าคุณกับเขามีเพื่อนฝูงที่อยู่ในแวดวงเดียวกันนะคะ อาจจะมีการขอความช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ให้เป็นกาวใจหรือว่าให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพบกันมาเจอกันมาพูดมาคุยกันก็ได้ หากว่าไม่รู้จักใครหรือว่าไม่มีเพื่อนฝูงอยู่ในแวดวงเดียวกัน ตัวเขาเองจะเป็นคนติดต่อมาหาคุณเพื่อพูดคุยปรับความเข้าใจนะคะ หลังจากที่เงียบหายจากกันไปเนาะเดทนะคะ จบสิ้น จบสิ้นสิ่งที่ค้างคา จบสิ้นสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปรับความเข้าใจกันใหม่นั่นเองนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเป็นคู่ที่มีประเด็นกันนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ Wheel of Fortune นะคะ ก็อยากกลับมาคืนดีแล้ว อยากให้วงล้อ อยากให้กงล้อของวันเวลาของโชคชะตา หมุนนำพาให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาพบกัน มาเจอกัน มาพูดมาคุย มาเคลียร์กันเหมือนเดิมนะคะ ยังอยากเริ่มต้นกับคนเดิมนั่นเอง ยังคงรู้สึกดีกับเขา ยังอยู่คนเดียว ยังไม่มีใคร ยังคงรอคอยเขา มีความเหงาบ้าง มีความเศร้าบ้าง กลัวบ้างนะคะ ว่าเริ่มต้นแล้วจะเป็นยังไง แต่ไม่ว่าจะยังไงคุณคิดว่าคุณสามารถจัดการได้ คุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปต่อได้นั่นเองนะคะ Infinity อยู่บนหัว คุณคิดว่าคุณควบคุมได้ คุณ control ได้ ไม่ว่าจะควบคุมความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นการทำความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นก็ได้นั่นเองนะคะ พลังงานของเขาเนาะ หกเหรียญนะคะ ขอโทษขออภัยให้โอกาส เจ็ดเหรียญยังอยู่ที่เดิม เก้าไม้ คนสำคัญที่สุด เด็กถือดาบตามมองตามส่องแล้วก็เจ็ดไม้การทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขา คนที่ไม่เคยลบคุณออกจากใจเขาได้เลย เพราะว่าเขายังคงรักคุณอยู่นะคะ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงไม่ไปไหน ยังคงห่วงใยคุณอยู่ด้วย แอบมองแอบตามคุณอยู่เสมอนั่นเองนะคะ